ช่วงล่างครับอิสระทั้ง 4 ล้อบอกเลยว่าครับ นุ่มนวลหนึบนะครับ เกาะถนนเป็นเยี่ยม มุมด้านท้ายครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ อิสระปีกนกคู่นะครับที่ด้านท้าย มันจะขึ้นเป็น เลข0นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็เกียร์ ครับ แล้วก็ระบบเตือนออกนอกเลนครับ2ระบบด้านหลังของเรานะครับ ก็จะมีม่านนะครับนี่ครับ ม่านบังแสงครับด้านหลัง สวัสดีครับแฟนๆวัสพล วันนี้เราพามาชม Corolla ALTIS GR Sport Corolla ALTIS Hybrid GR Sport รุ่นที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็น 2023 เรามาดูว่า ALTIS นะครับ Hybrid GR Sport 2023 มันมีอะไรใหม่ขึ้นมาบ้าง มานะครับไปชมกันเลย ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ bi-beam ครับ ไฟสูงไฟต่ำครับเป็น LED ไฟ daytime running light นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED เพราะฉะนั้นไฟหน้านะครับ Full LED ถัดลงมาล่างครับไฟตัดหมอกก็ LED เช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าสวย สวยมากสวยมาก ในส่วนของเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีครับ122 แรงม้า แรงเหลือๆนะครับ รถไฮบริดไม่ต้องรอรอบครับ เหยียบปุ๊บครับมาปั๊บเลยนะครับไม่ต้องรอรอบ ในส่วนของพวงมาลัยครับพวงมาลัย EPS ครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ แล้วก็ในส่วนของ รุ่น GR Sport ครับแน่นอนครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ครับ เป็น Full Option เลยนะครับ มี 4 ระบบด้วยกัน ระบบเตือนก่อนการชนนะครับ PCS ระบบ เตือนออกนอกเลนครับ LDA พร้อมกับ LTA ด้วยนะครับ ระบบเตือนออกนอกเลนแล้วก็ระบบช่วยรักษารถให้อยู่กลางเลน แล้วก็ระบบ Dynamic Radar Cruise Control ครับเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ระบบสุดท้ายนะครับ Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติแน่นอนครับระบบความปลอดภัยครบครัน เดี๋ยวพามาดูมุมซ้ายนะครับ ดูมุมไหนก็หล่อนะครับดูมุมไหนก็สวย ในส่วนของแก้มด้านข้างครับ แก้มด้านข้างถ้าในรุ่น GR Sport นะครับกันชนด้านหน้านะครับ กันชนด้านหน้า มันจะมีช่องนะครับ ช่องนูนออกมานะครับ ตีนูนออกมาครับดีไซน์ให้มันดูสปอร์ตดูสวย ครับ ถ้าเป็น ในรุ่นพรีเมียมลงมาครับ กันชนหน้าจะไม่เหมือนกันนะกันชนหน้าจะ คนละแบบนะครับอันนี้กันชนหน้าจะออกแบบให้ใหญ่แล้วก็สปอร์ตนะครับ ด้วยช่องระบายอากาศนะครับที่เป็น รังผึ้งขนาดใหญ่นะครับ มองเห็นเด่นชัดเจนนะครับ เป็นรังผึ้งสีดำเงา บอกเลยว่า ครับสวยมากสวยมาก ครับ ใครได้จับจองก็บอกเลยว่าคุ้มครับโคตรคุ้ม เดี๋ยวพาไปชมล้อนะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กสีดำครับ สีดำปัดเงานะครับ สีดำปัดเงา เฉพาะที่ปลายก้านเท่านั้นนะครับ นี่ครับเฉพาะที่ปลายก้านเท่านั้นแต่ถ้าเป็นในรุ่นพรีเมียมครับจะปัดเงา แล้วก็ล้อแม็กจะคนละลายนะครับล้อแม็กคนละลายกัน แต่ว่าขอบเดียวกันนะครับ ตัวนี้ให้ยางครับมิชลินมา ขนาดยาง 225 45 R17 นะครับ สวยมากสวยมาก ดิสเบรก4ล้อนะครับ ในส่วนของช่วงล่างครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut นะครับพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังก็เป็น double wishbone นะครับ อิสระปีกนกคู่ แน่นอนครับ ในรุ่นนะครับ Corolla ALTIS เขาใส่ช่วงล่างครับอิสระทั้ง4ล้อบอกเลยว่าครับ นุ่มนวลหนึบนะครับ เกาะถนนเป็นเยี่ยม ด้วยรางวัลการันตีนะครับ ด้วยรางวัลการันตีนะครับ ที่เราไปแข่งนะครับที่สนามนูเบิร์กลิงนะครับก็แน่นอนครับได้รับรางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่ง แข่งไม่หยุดครับ24 ชั่วโมง อ่ะนะครับ ที่แก้มด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์นะครับไฮบริดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ในส่วนของกระจกข้างครับเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงาครับ พร้อมกับไฟเลี้ยว LED ปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้าครับพร้อมกับระบบนะครับ เตือนแบบสายตากับเตือนขณะถอยนะครับ RCTA แล้วก็ BSM ครับ ในส่วนของ ครับ โครงสร้างนิรภัยครับแน่นอนครับเป็นโครงสร้าง TNGA ครับลดจุดบอดน้ำหนักเบามาพร้อมกับจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ในส่วนของ ขอบคิ้วนะครับ กระจก ขอบคิ้วประตูครับเป็นโครเมียมแถบโครเมียม ครับยาวถึงด้านหลังครับทำให้รถดูหรูหรานะครับดูสปอร์ตเพิ่มขึ้น สวยมากสวยมากCorolla ALTIS นะครับ ไฮบริด GR Sport รุ่นนี้ราคาครับ 1,114,000 บาทครับถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่มอีก10,000นะ ครับ ถ้าสีขาวมุกเพิ่มอีก10,000มือจับดีไซน์นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ มือจับเป็นโครเมียม พร้อมกับ ปุ่ม keyless นะครับจะอยู่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับปุ่ม keyless แน่นอนครับในรุ่นนี้ครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ นะครับ มีการทดสอบนะครับระบบควบคุมการทรงตัวครับแล้วก็ ระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็ ทดสอบกรณีการชนนะครับด้านข้าง ครับด้านหน้าเรียบร้อยนะครับได้รับ 5 ดาว เดี๋ยวพาไปดู Eco Sticker กันนะครับ แน่นอนครับ รถไฮบริดของเรานะครับ ปล่อยค่า CO2 ครับ100 กรัมต่อกิโลเมตร แล้วก็มันมีอุปกรณ์นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ มันมีอะไรบ้าง แน่นอนครับกระจังหน้านะครับ เปียโนแบล็คครับหรือว่าสีดำเงานั่นเองนะครับเฉพาะรุ่น GR Sport นะ แล้วก็กระชนหน้าสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังครับเฉพาะรุ่น GR Sport แล้วก็ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วเฉพาะ GR Sport เช่นเดียวกัน ทั้งรุ่นน้ำมันแล้วก็รุ่นไฮบริดนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ GR Sport ครับบริเวณด้านท้าย เบาะเป็นเบาะหนังครับหนังสังเคราะห์ ตกแต่ง ได้สีแดงพร้อมกับสัญลักษณ์ GR Sport เป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางครับคู่หน้าครับ พร้อมกับ ปุ่มด้านหลังไฟฟ้านะครับ บอกเลยว่า ให้มา เหลือๆเลยนะครับให้มาคู่หน้าเลยนะครับ แล้วก็มีแผงนะครับประตูด้านข้างเปียโนแบ็คครับ สีแดงเฉพาะ GR Sport นะครับแล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับ กุญแจ Smart Key แล้วก็ช่วงล่าง ครับ ช่วงล่างคอยสปริงพร้อม ช็อคแอปช็อปเบอร์นะครับเฉพาะรุ่น GR Sport แล้วก็ Toyota Safety Sense ครับ Dynamic Radar นะครับ เป็นแบบ All Speed นะครับถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับแล้วก็ พร้อมกับ Auto Brake Hold นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า ระบบเตือนก่อนการชนนะครับ PCS แล้วก็ LDA ครับเตือนออกเลนแล้วก็ LTA ครับ ช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนแล้วก็ถุงลม 7.7 ตำแหน่ง แล้วก็ BSM ครับ RCTA เตือนมุมอับสายตากับเตือนขณะถอย ที่เราเห็นราคาเห็นไหมครับราคา 1,124,000 บาทอันนี้เป็นราคาสีขาวมุกนะ ถ้าเป็นสีทั่วไปนะครับสีดำสีบรอนเงินครับ สีแดงพวกนี้ก็จะเป็นราคา 1,114,000 บาท ขออนุญาตพาชมด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันจุได้13 ลิตรครับ จุได้13 ลิตรรองรับ 20 โซฮอล์9195 ครับ หรือออกเทนที่สูงกว่านั้นครับเติมได้เลย นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านล่างครับ ชมช่วงล่างครับด้านหลังช่วงล่างด้านหลัง ครับ ที่ว่าเป็นอิสระปีกนกคู่ ฝั่งนี้มองเห็นไหมครับ มองไม่เห็น เดี๋ยวพาไปดูมุมด้านท้ายดีกว่า นี่ฮะ มุมด้านท้ายครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ อิสระปีกนกคู่นะครับที่ด้านท้าย แล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันอันนี้สเกิร์ตด้านหลังครับสเกิร์ตด้านหลัง เดี๋ยวพาชมด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็มีกล้องมองหลังครับแล้วก็ ไฟนะครับ Light Guiding นะครับ ไฟเบรก LED ไฟเลี้ยว LED ครับไฟถอย LED นะครับ Full LED เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็มีสัญลักษณ์ครับ Corolla ALTIS แล้วก็ GR Sport ครับ Hybrid แต่ถ้าเป็น รุ่นเบนซินนะครับ ติดเฉพาะ GR Sport เนาะ แล้วก็ด้านหลังครับมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ให้อีก 2 จุดนะครับด้านหลังนะครับมีอีก 2 จุด แล้วก็แถบสเกิร์ตด้านหลังจะมีแถบสีดำครับพร้อมกับคลิปฟินนะครับ ทำให้รถดูสปอร์ตดูดุดันครับมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟเบรกด้วย3นะครับเป็น LED เช่นเดียวกัน แล้วก็นะครับ ในรุ่น GR Sport นะครับ จะมี ม่านนะครับมีม่าน บังแสงด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับ เป็นแบบเมนวลนะเป็นแบบใช้มือดึงขึ้นเพื่อบังแสงด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับ มุมเปิดนะครับอยู่ฝั่งด้านขวานะครับอยู่ฝั่งด้านขวา อันนี้ครับมุมเปิดอยู่ฝั่งด้านขวามุมนี้ นะครับ โอเค ครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้อง คิ้วขอบป้ายทะเบียนก็จะเป็นโครเมียมครับพร้อมกับโลโก้อะคริลิกนะครับด้านท้าย ส่วนไฟส่องป้ายทะเบียนก็เป็นฮาโลเจนนะ ในส่วนของด้านท้ายบอกเลยว่าครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังของเรา จุของได้เหลือๆเลยครับใส่ของได้เยอะครับใส่ของได้เยอะ ใส่ของได้เยอะเลย ในส่วนของรุ่นอัลติสนะครับ มียางอะไหล่ไหมนะครับ มีนะครับ อัลติสนะครับเป็นยางอะไหล่นะครับ ก็จะมีเครื่องมือครับมีแม่แรงครับมีบล็อกหมุนล้อแล้วก็คอลากครับ โอเคก็จะเป็นล้อแม็กลายเดียวกันเลยนะครับล้อแม็กลายเดียวกัน ครับ ยางอะไหล่ เดี๋ยวขออนุญาตปิด ส่วนด้านท้ายครับ หล่อครับหล่อสวยครับทั้งหล่อทั้งสวยเลยนะครับ เป็นการดีไซน์ออกแบบที่ลงตัว ถ้าเกิดใครซื้อไปบอกเลยว่าครับ คุ้มค่าคุ้มค่าครับคุ้มค่ากับเงิน ประหยัดด้วยนะครับประหยัดน้ำมันด้วย นะครับ ก่อนจะพาเข้าไปชมด้านในครับแต่ที่กระจกมองข้างเห็นไหมครับ มีสัญลักษณ์นะครับ Blind Spot นะครับที่กระจกด้านข้าง เป็นระบบเตือนหมวบสายตาแล้วก็ มือเปิดนะครับมี keyless นะครับฝั่งด้านคนขับฝั่งเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวพาเปิดเข้าไปชมด้านใน พอเปิดเข้ามาครับ บุแผงด้านข้างครับบุแผงด้านข้าง เป็นบุหนังนุ่มนะครับ บุหนังสังเคราะห์นุ่มนะครับพร้อมกับตะเข็บด้ายแดง แล้วก็แถบ เปียโนแบ็ก เราก็จะมีแถบสีแดงครับขอบสีแดง ครับด้านข้างทำให้รถดูสปอร์ต แล้วก็มือเปิดครับสีเงิน แล้วก็ กระจกนะครับทั้ง4บานนะครับขึ้นลง อัตโนมัตินะครับ พร้อมกับระบบแจมนะครับป้องกันการหนีบทั้ง4บานเลย แล้วก็มีระบบ Reverse Link ด้วยนะครับ ปรับมุมต่ำปรับองศาต่ำเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับปรับ องศากระจกมองข้างต่ำเวลาเราเข้าเกียร์ถอย ส่วนเบาะนะครับ แน่นอนครับเบาะคู่หน้าครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า8ทิศทางพร้อมกับปุ่มด้านหลังนะครับให้มาคู่หน้าเลยนะครับปุ่มด้านหลังไฟฟ้า เบาะเป็นเบาะหนังครับ เบาะเป็นเบาะหนังพร้อมกับตะเข็บด้ายแดงนะครับ พร้อมกับแถบสีแดงนะครับ แถบสีแดงเฉพาะคู่หน้านะครับเฉพาะคู่หน้าพร้อมกับสัญลักษณ์นะครับ GR นะครับ GR Sport ตรงหมอนพนักพิงนะครับ หมอนพนักพิงก็จะมีแถบด้าย สีแดง ครับ แถบสีแดงอยู่ตรงปีกเบาะครับตรงด้านบนนะครับ คู่หน้าเลยนะครับคู่หน้าเลย นะครับ เบาะดีไซน์สปอร์ตครับโอบกระชับบอกเลยว่านั่งสบายครับนั่งสบาย อ่ะนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็ฝากระโปรงหลังครับอยู่ตรงด้านข้างครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาขึ้นนั่งด้านใน เดี๋ยวเพิ่มความสว่างของแสง Head Up Display นะครับ เพิ่มให้สุดเลยครับ เราจะสังเกตเห็นตรงกระจก นะครับ ตรงกระจก เห็นไหมครับ ขออนุญาตซูมให้ดู นะครับมันจะขึ้นเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็น เลข0นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็เกียร์ ครับ แล้วก็ระบบเตือนออกนอกเลนครับ2ระบบ ประมาณนี้อันนี้คือ Heads Up Display นะครับ เราไม่ต้องละสายตาไม่ต้องมาดูเรือนไมล์ครับเราดูที่ตรงกระจกเราได้เลยครับเวลาเราขับขี่ พวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางครับขึ้นลงเข้าออกนะครับปรับง่ายๆครับ ครับแล้วแต่ชอบครับ แล้วแต่ชอบนะ ครับชอบยังไงก็ปรับได้เลยครับ ในส่วนของเครื่องเล่นครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครับ ใช้งานง่ายครับใช้งานง่าย ส่วนแอร์นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ปรับ ได้แม่นยำเย็นทั่วถึงนะครับเปิด auto ครับ ปิดแล้วก็ rear ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังครับ front ไล่ฝ้ากระจกหน้า ครับ แล้วก็ทิศทางของลมให้ออกหน้าออกเท้าออกเท้านะครับไล่ฝ้ากระจกหน้าออกเท้าออกหน้าอย่างเดียว แล้วก็ มี Eco นะครับช่วย save แล้วก็ ประหยัดแบตเตอรี่ช่วยเราด้วยนะครับแล้วก็มีเปิดปิดแอร์หลังนะครับ แน่นอนครับในรุ่นท็อปนะครับ จะมีแอร์ nanoe ด้วยนะครับจะมีแอร์ nanoe ด้วยนะครับในรุ่น GR Sport ทั้งรุ่นน้ำมันแล้วก็รุ่นไฮบริดนะครับ แอร์ nanoe คือนะครับเป็นแอร์ที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียนะครับทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นนะครับแล้วก็เส้นผมนะครับนุ่มนวลนะครับ เหมาะสำหรับคุณ สุภาพสตรีนะครับที่ดูแลเส้นผม แล้วก็ใช้อากาศหมุนเวียนภายในรถแล้วก็น้ำยาแอร์นะครับฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็น เพิ่มนะครับ แรงลมฝั่งด้านขวาก็จะเป็นอุณหภูมินะครับ ส่วนข้างล่างครับส่วนข้างล่างก็จะเป็น Wireless Charger นะครับ ชาร์จไร้สายนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB จะอยู่ตรง ใต้คอนโซลนะครับ ช่องเสียบ USB แล้วก็มี ช่องเสียบ USB เป็นแบบ Type C ด้วยนะครับเป็นแบบ Fast Charge นะครับ ถ้า Fast Charge จะอยู่ในนะครับกล่องคอนโซลกลางนะ แล้วก็ช่อง Power Outlet นะครับ จะอยู่ในกล่องเก็บของ ส่วน เกียร์นะครับ โหมด มันก็จะมีโหมด EV ครับโหมดใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิด VSC TRC แล้วก็โหมดการขับขี่ นะครับก็จะมี โหมด Power Mode ครับ Eco Mode แล้วก็ Normal นะครับ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับตัว Parking Brake ครับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็เบรกโฮนะครับที่วางแก้ว 2.2 ตำแหน่ง ปุ่ม Push Start นะครับ จะอยู่ด้านในครับฝั่งด้านซ้ายนะครับปุ่ม Push Start นะครับ จะเขียนสัญลักษณ์นะครับคำว่า GR Sport นะครับ ส่วนกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็ ในส่วนของ ข้างบนก็จะมีเลนเซนเซอร์นะครับแล้วก็กล้องนะครับ ตรวจจับเลนถนนนะครับ ส่วนไฟในเก๋งนะครับ ไฟในเก๋งก็จะเป็นฮาโลเจนนะครับ ที่บังแดดหน้าครับฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็ติดตั้งไฟมาให้ด้วยพร้อมกับกระจก ด้านคนขับนะครับ ก็มีให้เช่นเดียวกันครับติดตั้งไฟแล้วก็ กระจกมาให้ ส่วนไฟในเก๋งครับด้านหลังครับก็เป็นฮาโลเจนเช่นเดียวกันนะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปนั่ง ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ครับบุหนังสังเคราะห์ครับ พร้อมกับตะเข็บด้ายสีแดงครับเป็นแบบ soft นะ เป็นแบบ soft นุ่มครับตรงแผงด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับ นุ่ม มือเปิดเป็นสีเงิน แล้วก็ลำโพงด้านหลังครับ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังครับพร้อมกับตะเข็บด้ายแดงนะครับ เบาะด้านหลังปรับพับนะครับแยก 40-60 ได้ด้วยนะครับ ปรับพับแยก 40-60 ได้ด้วยนะครับ ตัวกดปุ่มพับจะอยู่ตรงครับตรงนี้ครับกดลงไปครับแล้วก็ดึงเบาะลง ครับ ประมาณนี้ครับ วิธีการพับ ฝั่งด้านโน้นเช่นเดียวกันครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ดันลง ครับประมาณนี้ ครับ โอเค แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับมีแอร์หลังให้ด้วย แล้วก็ ด้านหลังก็จะมีที่เก็บเอกสารนะครับคู่หน้าเลยนะครับ ฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร เบาะด้านหลังครับ ก็นั่งสบายครับ legroom ครับเหลือๆนะครับ legroom เหลือๆเลยนะครับแล้วก็ headroom ครับก็เหลือนะครับ โอเคแล้วก็ด้านหลังครับด้านหลังของเรานะครับ ก็จะมีม่านนะครับนี่ครับ ม่านบังแสงครับด้านหลังครับ เป็นแบบ manual นะครับเป็นแบบดึงเองครับดึงเพื่อมาปิดเอง โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าครับพอส่องไปด้านหน้าครับผมว่าดีไซน์ สวยลงตัวดีนะครับดีไซน์สวยลงตัวดี โอเค โอเคครับ หลังจากที่พาชมรอบคันแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับ ถูกใจกันบ้างไหมโดนใจกันบ้างหรือเปล่าครับสำหรับนะครับ Corolla ALTIS นะครับ Hybrid GR Sport ของเรา บอกเลยว่าออปชั่นครับล้นๆนะครับ ก็จะมีขาดนะครับก็จะมีขาดอยู่อย่างเช่นกล้องรอบคันเนาะนะครับ อย่างว่าล่ะครับ Corolla ALTIS ก็ อยู่มายาวนานมากนะครับรอนะครับ รอ minor นะครับอาจจะมีกล้องนะครับมาให้กล้องรอบคัน โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกับทางช่องวัสดุของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตาม ช่องของเรานะครับ ถ้าเกิดผมลงคลิปใหม่ๆก็ ครับจะได้ดูคลิปได้เลยเนาะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ